ดีกว่าปะ
ซ้ำซ้ำ
มันไม่มีมันไม่มีที่หลบนะ
เออกูว่าเล่นขวาไหมกูอยากให้เล่นขวานะ
มีเคียนี่อะไรเนี่ย
กูไม่ได้สี่วันอ่ะกูเพิ่งกลับมา story วันแรกกูยังงงเฮีย
ซ้ำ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 มานี่
ครับพี่
นี่มานี่
เมื่อกี้ผมพลาดว่ะ
ให้มันใส่เรานะ
ได้ยินใช่ไหมดันขวานะ
ไปให้ถึงรถมันนะ ไปให้ถึงหลัง
นิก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 เปิดเปิดมายิงตรงกระบะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไปให้ถึงหลังบ้านมันนะ
ดามมาดิดามมาดิ
ล้อมล้อมล้อมไปล้อมหนึ่งไปล้อมหนึ่ง
ไปลืมไปเล่นรถมัน
มึงช่วยกันมึงช่วยกันเยอะ
กูล้มนะ
เฮ้ยเพื่อนโดนนะเฮ้ยดับไปเล่นรถมันเลยฮัลโหล
มึงไม่ได้เหยียบบ้านมันดิมึงไปเล่นบ้านมันเลยมึงไปเล่นเออไป
ไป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 
ให้ปืนมันเล่นยาก
ไอ้ปืนมันฟรีจังวะ
ทางซ้าย
ต้องปืนล้อมไปเอาปืน
เปิดท้ายล้อมเปิดท้ายล้อม
ฟังกูชูพี่พอแล้วนะกูชูพี่พอแล้วนะ
ไปเอาปืนนี่
มีคนแก้นิกมีคนแก้
ไฟเพื่อนไปคน
ปืนหน้าหน้าคุกอ่ะ
เล่นพี่คิมนะนิกเล่นพี่คิมนะพี่ไม่ไป
โทษโทษยิงเลยทำอะไร
ไม่มีศพนะไม่มีศพนะไม่มีศพนะ
ขวาขวา
หลังบ้านไม่มีศพนะมีศพเดียวนะ
แก้ให้หน่อยแก้ให้หน่อย
กลางกลางไฟดึงศพดีดึงศพหน่อยดีดึงศพหน่อยดีมึงทะลุไปรถดิ
ไอ้ปืนบ้านมันแก้กู
ดึงอยู่ดึงอยู่
มันขึ้นมาเลยดิ
แล้วศพใหม่แล้ว
สวยสวย
สวย
ตามพี่เปา
ปืนมันอยู่หลังบ้านตัวนึงปืนมันอยู่หลังบ้าน
ล้มอยู่
ไปหนองฟานเลยนะพี่
ผมว่าเฮียกูจะฉีกไปขวานิกนิกแก้ขวาให้หน่อยมันมาตามกูมาตามกูมีคนมาตามกูมีคนมาตามกู
ยิงขวาดิ
ทางขวากูโดนตามกูโดนตามกูโดนซ้ำนะ
แก้แก้ให้อยู่แก้อยู่แก้อยู่ตามให้เลย
ปืนมันกดกูอยู่
ไปไม่ได้หรอกไปหลังบ้านไม่ได้นะ
ผมอยู่หลังบ้าน
ปืนทางซ้าย
โอ้โหกูอย่างฟรีเลยไอ้เหี้ยเอาไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
เตะศพไม่ได้ไอ้เหี้ย
มาพี่เปาดิข้างหลังเอ้ยไปโทมัสไปโทมัสนะพี่เปาเฮ้ยหัวฟ้า
อืมอืมอืม
ตัวนั้นปืนนะปะ
เอาตี้
แป๊บหนึ่งนะพี่ขอชูพี่เปาแป๊บนึง ขอขอขอให้พี่เปาเชิญได้ไหม ขอพี่ขอให้พี่เปาเชิญ
เอาผ่านบ้าน
กูมาวนหากูเนี่ยเห็นไหมกูครบอยู่เห็นไหม
พี่เปาไม้ซ้ำหน่อยพี่
มันมันมันกลับไปเล่นตรงกลาง
เติมกลางหน่อยโหเติมกลางหน่อย
ปืนเกิดปืนเกิดตรง
อ่ะปืนนี้เอา
ข้างในข้างในข้างใน
ล้ม
ตัวยี่สิบนะ
เอาศพขึ้นมาหากูเห็นไหมเอาเอาขึ้นมาหากู
โอ้โหกูเล่นไม่ได้เลยว่ะ กูเล่นไม่ได้เลยเออแต่แต่เราชนะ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 ละเราชนะละ
ลูกพี่กดไหมลูกพี่
กูอย่างฟรีอ่ะ
พี่ต้องสนับพี่ต้องสนับ
ตรงรถบ้านเราได้ไหม
เออเดี๋ยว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 
เอาปืนไหนให้
ให้กำลังกดให้
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มเอาปืนหน่อย
แล้วเล่นเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมออกเดี๋ยวผม
ยืนยาวไว้หมด
นะพี่กัน
ใครกินครับซ้ำกิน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 ซ้
ไอ้ฆ่าดิมันจะทะลุ
ไหวแล้วใจเย็น
ฆ่าดิ
คิมคิมให้กู
ไอ้มา
ไปมาช่วยดิช่วยไปช่วยไปดิช่วยไปดิ
อยู่กูครบอยู่
มาอีกมาอีก
มันทะลุเอาศพมันทะลุยิงหน่อยยิงหน่อย
เบรกดิเบรกดิเบรกดิ
เอ้ามาอีกดิ
พี่คิมเล่นพี่คิมเล่น
มีดดิมีดดิศพมีดดิ
ไป
สวยสวยสวยเล่นไปเลยคนละตัว
หลังบ้านเขียยัง
ไป
สวยสวย
ตัวมันดิ
ปิงอะที่เพื่อนนะครับเรียกผมว่าชื่อผิดนะ
อย่าเอาศพมาเล่นอย่าเอาศพมาเล่นไปไปไป
มีใครมีกระสุนปะเอามาเอามา
ไอ้เหี้ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา reset ก็ได้ไป reset ที่เลเวล
ไม่ไม่ไม่มันเล่นไม่ได้แล้วไปเอาที่แลนเลย
เออไอ้ควายหนึ่งกูไม่ได้หนึ่งกูไม่ได้หนึ่งกูไม่ได้มาดิมาดิมาดิสัตว์ไอ้เหี้ยเออไอ้ควายไอ้เหี้ยเออไอ้ควายไอ้เหี้ยเออไอ้ควายกระจอกควายกากไอ้เหี้ยควาย
เอาที่พี่ได้
เออไอ้ควายกากไอ้เหี้ยควายกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
ไฟยังได้นะสิบนาที
เอาดิว่าจะ
เล่นไม่ออกผมไม่เล่นมาสี่กูไม่เล่นมาสี่วันน่ะ
มามาเอาไหน
เล่นต่อ
อยู่นี่เอาผ่านไป
บอกเขาไปก็ได้บอกเขาดิ
หนึ่งหนึ่งหกเก้าเจ็ดหนึ่งหกเก้าเจ็ด
ควยตัวฟรีควยอ่ะหนึ่งหนึ่งกูไม่ไรสัตว์เฮียกูไม่เล่นมาสี่วัน
ไม่ดูไอ้
เฮียชาติหมาไอ้สัตว์เฮีย
อ่ะกู้ศพจะได้เล่นต่อ
หลังรีหลังรีหลังรี
กูด่าคนดูเลยแหละ
เพื่อนเขาแคส
เอาหลังเลยก็ได้กับอะไรไหมเซ็ตของมาเซ็ตของไป
เรียบร้อยแล้วใช้ของที่แลนเลยเพนหมดยังในตู้อ่ะ
บอกนะซื้อเพนให้มันอีกอ่ะ
ขอได้ลั่นอยู่ไอ้เบลบนไหมพี่เบลบนไหม
ไปบ่อยรอบนะใครได้ศพปืนหรืออะไรมึงเอาไปไกลนะไม่ต้องเอาเอามาให้กูนะ
บอกสภาได้ไหม
กูก็ได้นะถ้าเราปืนอ่ะกูรับกับ
สนามบินล่างไหม
เออเออหนังบิล่างหนังบิล่างหนังบิล่าง
ถ้าไม่ก็คือ
เขาบอกเราหาไว้ให้กัน
ลืมรับน่าจะช้าแป๊บนึง
เอา